สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
สำหรับคุณสาวๆที่ใฝ่ฝัน อยากจะแต่งงานมีครอบครัว มีสามีแล้วล่ะก็จำเป็นมากๆครับ ที่จะต้องเลือกคู่ครองที่เหมาะสม เพราะนั่นหมายถึงชีวิตของคุณทั้งชีวิตเลยนะครับ แต่แล้วใครล่ะที่คู่ควรจะเป็นเจ้าบ่าวในวันนั้น ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 15 ลักษณะของผู้ชายที่สาวๆควรจะได้เป็นสามีนำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ขอบอกเลยว่าหากว่าคุณได้สร้างครอบครัวกับคนแบบนี้แล้วล่ะก็ฟินแน่นอน ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 เขารู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไร เขาจะรู้ใจคุณไปสมดทุกเรื่อง สิ่งที่คุณชอบก็คอยหามาให้ สิ่งที่คุณไม่ชอบก็จะหลีกเลี่ยงออกไป ต้องแบบนี้สิถึงจะใช่อย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 2 ก่อนทำอะไรจะบอกคุณเสมอ รายงานตัวตลอด เวลาจะทำอะไร หรือก่อนจะตัดสินใจอะไร ก็จะมาบอกคุณ ให้คุณได้ออกความเห็นด้วย ไม่ใช่คิดเองทำเองคนเดียว คนที่ให้คุณมีส่วนร่วมกับทุกอย่างนี่แหละ คือคนที่ใส่ใจคุณมากๆครับ ข้อที่ 3 คอยดูแลเวลาที่คุณลำบาก ในเวลาที่คุณเดือดร้อน ไม่สบายกายหรือไม่สบายใจ เขาจะคอยอยู่ข้างๆคุณ คอยดูแลให้คุณหายดี อยู่ทุกครั้งที่คุณต้องการครับ ข้อที่ 4 คอยให้กำลังใจคุณทุกๆวัน เขาจะหมั่นเติมความหวานอยู่เสมอครับ ในวันที่คุณเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า หรือเครียดในเรื่องใดก็ตาม คุณจะได้ยินเสียงของเขา คอยให้กำลังใจคุณอยู่ตลอดเวลาครับ ข้อที่ 5 รักเด็กชอบเล่นกับเด็ก คุณผู้ชายที่มีคุณสมบัติรักเด็กมีแววที่ดีที่จะมาเป็นพ่อของลูกคุณได้ ในอนาคตแน่นอน รับรองว่าเขาจะทำให้ครอบครัวของคุณ มีความสนุกสุขสันต์ได้ เป็นอย่างแน่แท้ครับ ข้อที่ 6 ไม่ปล่อยให้คุณต้องโดดเดี่ยว เขาคนนั้นไม่เคยทำให้คุณต้องรู้สึกเหงา หรือโดดเดี่ยวครับ เขาจะพยายามอยู่ใกล้ชิดกับคุณให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ครับ ข้อที่ 7 ทำอะไรพิเศษให้คุณเสมอในวันสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันครบรอบ หรือวันแห่งความรัก เขาก็ไม่ลืมที่จะมอบของขวัญให้กับคุณเสมอ เขาจะหาอะไรพิเศษพิเศษมาทำให้คุณมีความสุขครับ ข้อที่ 8 เป็นคนติดบ้านไม่ค่อยชอบออกไปไหน ผู้ชายที่ติดบ้านนี่แหละครับ ที่จะมีเวลาให้กับคุณมากมาย เขาจะให้ความสำคัญกับคุณก่อนคนอื่นๆ เลือกที่จะอยู่บ้านเป็นเพื่อนคุณ นอนดูหนังฟังเพลงด้วยกัน เพียงเท่านี้ก็แฮปปี้แล้วล่ะครับ ข้อที่ 9 เป็นที่รักของเพื่อนๆ ถ้าหากเขาเป็นที่รักของเพื่อนๆ นั่นก็ยืนยันได้แล้วล่ะครับว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คนรอบข้างมีความสุข ซึ่งเขาก็จะทำให้คุณมีความสุขได้อย่างไม่ยากเลยล่ะครับ ข้อที่ 10 มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนมีเหตุผลชอบวางแผนคิดถึงเรื่องอนาคตไม่งี่เง่าให้คุณรำคาญใจอยู่กับเขาแล้วอุ่นใจว่าต้องมีอนาคตที่ดีได้อย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 11 รักตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อผ้าแบบไหน สีอะไร แบรนด์ดังหรือไม่ รองเท้าสูงกี่นิ้ว สวยเท่ากับผู้หญิงที่เดินผ่านเขาไปเมื่อสักครู่หรือเปล่า เขาจะไม่ขอให้คุณเปลี่ยนไปในแบบที่เขาต้องการ แต่เขาจะมองเห็นความสวยงามและรักในสิ่งที่คุณเป็นครับ ข้อที่ 12 ชอบทำให้คุณหัวเราะอยู่เสมอ ถ้าหากเขาเป็นผู้ชายที่ชอบทำอะไรตลกๆเพื่อให้คุณหายเหนื่อยและหายเครียดจากเรื่องต่างๆที่ถาโถมเข้ามานั่นก็แสดงว่าเขาเอาใจใส่ในทุกความรู้สึกของคุณอยากให้คุณมีความสุขเวลาที่อยู่กับเขาและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคุณมีค่าสำหรับเขาเสมอครับ ข้อที่ 13 เข้าใจอารมณ์แปรปรวนของคุณ ถ้าหากคนรักของคุณเขาสามารถรับมือกับอารมณ์เหวี่ยงโกรธโมโหและหน่อยของคุณได้อย่างอยู่หมัดและสามารถทำให้คุณรู้สึกใจเย็นลงได้คนคนนี้แหละครับจะอยู่ด้วยกันกับคุณได้อีกยาวนานเลยล่ะครับ ข้อที่ 14 เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณ เขาต้องเป็นคนที่รู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณได้ดียิ่งกว่าใครสามารถตอบได้ทุกคำถามแบบล้วงลึกเกี่ยวกับตัวคุณได้แสดงว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจและติดตามชีวิตของคุณได้อย่างดีเยี่ยมคนแบบนี้เหมาะที่สุดที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของคุณครับ ข้อที่ 15 เป็นคนรักเดียวใจเดียว มาถึงข้อสุดท้ายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือเขาต้องเป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่เหลียวมองผู้หญิงคนอื่นอีกผู้ชายประเภทนี้จะให้เกียรติคุณและมองเห็นคุณค่าของคุณอยู่เสมอชายคนใดไม่มีคุณสมบัตินี้คุณสาวๆห้ามไปหลงแต่งงานด้วยโดยเด็ดขาดครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 15 ลักษณะของผู้ชายที่สาวๆควรจะได้เป็นสามีจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณสาวๆ หาเจอกันบ้างหรือเปล่าครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันหายากเลยครับ ถ้ามีใครสักคนที่รักคุณจริง ขอให้คุณเจอผู้ชายคนนั้นไวๆนะครับ ส่วนใครที่เจอแล้วก็วางแผนแต่งงานมีชีวิตคู่ได้เลยครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ